สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัสรินทร์การชัยนา นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย นักศึกษาชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะคะ ที่จะมีทัศนคติมาแลกเปลี่ยนยังไงบ้าง เกี่ยวกับในหัวข้อเรื่อง Smart Teacher คุณครูรุ่นใหม่นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันนั้น ลองไปติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการนะคะ
สวัสดีครับ
ของโรงเรียนอิสลามศึกษาค่ะ แล้วก็ท่านก็มีลูกสาวคนหนึ่งนะคะ ก็อยู่ในระดับปฐมวัยด้วย วันนี้เราก็จะมาขอสัมภาษณ์ท่านเกี่ยวกับ Smart Teacher ว่าท่านคิดว่าสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ ก็อยากสามอยากถามว่า Smart Teacher มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็คุณครูคิดว่า Smart Teacher เป็นยังไงบ้างอะคะ
คือว่าในการจัดการศึกษาในในปัจจุบันเนี่ย ในมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็น ต้นตำรับของการผลิตครูในยุคนี้คือว่า ในยุคก่อนถ้าเราจะ นำครูที่ในสมัยก่อนเนี่ยมาปรับกระบวนการเรียนการสอน แล้วก็นำมาพัฒนาเรื่องของสื่อเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ให้ความสำคัญ อยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม ซึ่ง Smart Teacher เนี่ยหนึ่งอย่างน้อยครูต้องอ่าเข้าใจเทคโนโลยีและรู้ถึงเทคโนโลยีณปัจจุบันทันต่อเหตุการณ์ของโลกปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรนะครับเหมือนที่ในยุครัฐบาลที่ผ่านมาคือให้ใช้แท็บเล็ต
ค่ะ
นะครับเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศอีกหนึ่งประเภทที่ให้นักเรียนระดับชั้นป หนึ่ง ได้เอามาใช้ในโรงเรียนถามว่ามันมีผลอะไรไหมกับการใช้เทคโนโลยีตรงนี้ก็มีผลครับเรื่องของทัศนคติและการเรียนรู้ที่ยั่งยืนคือทำให้เด็กนั้นเกิดการเรียนรู้ที่แท้จริงนะครับแต่ถามว่าเทคโนโลยีนั้นก็จำเป็นทุกๆด้านไหมถ้าเด็กได้เทคโนโลยีแต่จะลืมในเรื่องของกระบวนการทักษะการดำเนินชีวิตคือเรื่องของการฝึกการเขียนการอ่าน
อืม
ด้วยการใช้มือ คือเด็กจะลืมไปทันทีเลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายๆปัญหาก็ยังเกิดขึ้นที่หลายๆโรงเรียนที่ จัดการเรียนการสอนอยู่เพราะเด็กจะใช้แต่คอมพิวเตอร์ใช้แต่แท็บเล็ตแต่จะไม่ใช้ในเรื่องของการพัฒนาความคิดคือการใช้ ร่างกายในการพัฒนา นวัตกรรมของตนเองเท่าที่ควรนะครับถามว่าเห็นด้วยไหมกับเรื่องนี้นะครับก็เห็นด้วยในส่วนของ ที่ผมเป็นฝ่ายวิชาการ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเรามานำมาใช้กับเด็กที่อยู่ในแถบ ตะเวนชายแดนหรือว่าโรงเรียนที่อยู่ในเขตนอกเนี่ยผมว่าก็ไม่ควรที่จะนำไปใช้เต็มรูปแบบนะครับควรจะค่อยๆพัฒนาเรื่องนวัตกรรมขึ้นไปทีละนิดเพราะเด็กสำคัญคือเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ในปัจจุบันเนี่ย เยาวชนหรือว่านักเรียนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี มากจนเกินความจำเป็น ซึ่งจริงแล้วเนี่ยด้านเทคโนโลยีมันก็มีทั้งผลดีและผลเสียนะครับ และสิ่งสำคัญเนี่ยผู้ปกครองควรจะให้ความเอาใจใส่ในเรื่องของการจัดการศึกษานิดนึง ถ้าเรามอบให้กับทางโรงเรียนรับผิดชอบเพียงผู้เดียวในทุกๆด้านเนี่ยมันก็ จะทำให้การทำความเข้าใจระหว่างผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยหรือว่า
ค่ะ
ทางครูเองนะครับเกิดความคลาดเคลื่อนในเรื่องของการจัดการศึกษา ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราใช้ในรูปแบบการจัดการศึกษาที่เขาเรียกว่าบมร หรือว่าบวร ถ้าบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียน ถ้าเป็นบมรในรูปแบบของโรงเรียนอิสลามศึกษาก็คือเป็นบ้านมัสยิดโรงเรียน ตรงนี้จะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ได้ดีที่สุดดังนั้น Smart Teacher จะมีจะส่งผลให้กับทางการจัดการศึกษาในด้านบวก เราต้องได้รับความร่วมมือทั้งสามด้านเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ทางชุมชน แล้วก็โรงเรียนทั้งสามด้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญในการจัดการศึกษาณปัจจุบันเช่นกันครับ
อืมแสดงว่าการเป็น Smart Teacher ใน ทัศนะของคุณครูก็คือว่าจะต้องมีการบูรณาการเข้าด้วยกันไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งยุคปัจจุบันที่ว่ามีเทคโนโลยีที่ก้าวไกลแต่เราจะต้องนำความรู้ต่างๆเหล่านั้นเอามาประยุกต์ใช้กับท้องถิ่นให้ตรงถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ถ้าแล้วในฐานะที่คุณครูเป็นผู้ปกครองอะค่ะจะส่งเสริมลูกยังไงอะคะว่าเอ่อ ในยุคปัจจุบันนี้ควรจะทำยังไงต่อไปว่าลูกจะมีพัฒนาการอย่างไรเราจะส่งเสริมลูกในแนวไหนอย่างเงี้ยค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยถ้าจะให้ผม พัฒนาในส่วนของที่เป็น ลูกสาวเองนะครับ ซึ่งอยู่ระดับชั้นอนุบาลเนี่ยสิ่งแรกคือพัฒนาการตามวัยของเขา ถ้าเป็นทัศนะความคิดผมเนี่ยคืออยากให้ลูกเนี่ย พัฒนาไปตามวัยของเขาซะมากกว่าที่จะให้ระบบกฎเกณฑ์ของโรงเรียนหรือว่าระบบของรัฐภาครัฐมาบีบบังคับ จนทำให้การเรียนรู้ของเขาเนี่ย ไม่ได้อย่างที่เราตั้งเป้าไว้ เพราะการจัดการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่โรงเรียนที่ลูกสาวผม เรียนอยู่คือโรงเรียนอนุบาลการุณ โรงเรียนนี้เนี่ย ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่การจัด ระบบการบริหารจัดการศึกษาได้เยี่ยม เป็นโรงเรียนเอกชนต้นๆของจังหวัดตาก โรงเรียนนี้เขาได้พัฒนาด้านสมองด้านร่างกายด้านจิตใจของเด็ก และเรื่องของสติปัญญาได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และที่สำคัญเนี่ยคือการเอาใจใส่ของทางโรงเรียนระหว่างครูและนักเรียนซะมากกว่า เรื่องของเทคโนโลยีนั้นจะมีน้อยมาก แต่เขาจะฝึกเด็กในการพัฒนาด้านสมอง ถ้าเป็นความคิดของผมก็คือว่า เมื่อเรามอบหมายกับครูหรือว่าทางโรงเรียนรับผิดชอบไปแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือพ่อแม่กลับมาบูรณาการกลับมาสอนและเติมเต็มให้กับลูก ส่วนลูกผมเนี่ยจะติดคือสำคัญคือแท็บเล็ต แท็บเล็ตเนี่ยผมจะมีด้านการจัดการศึกษาให้กับเด็กคือเป็นเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับด้านการ์ตูนเป็นข้อคิด เป็นการใช้ทัศนคติในการปรับในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านของอ่าทางภาคสามัญหรือว่าด้านศาสนาอิสลาม ผมจะใช้ตรงในรูปแบบนี้เนี่ยใส่กับเด็กในแท็บเล็ตและลูกๆก็ลูกของผมเองก็จะเอามาใช้ในการ อ่ามาเล่นและจะมีคำถามมาโดยตลอด ซึ่งเป็นคำถามซึ่งเกี่ยวกับชีวิตประจำวันซะส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่า สำคัญคือผู้ปกครองครับ เราให้ความสำคัญและสนใจลูก เติมเต็มให้กับเขาหลังจากที่เขากลับมาจากโรงเรียนครับ
อืมค่ะสุดท้ายนี้ก็คือในฐานะที่ทำงานหรือว่าอยู่กับวิชาชีพครูมาอยากจะฝากอะไรกับอ่านักศึกษารุ่นต่อๆไปที่จะจบหรือว่าทำงานในวิชาชีพครูอีกไหมคะ
ครับ อยากให้เยาวชนหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่นะที่กำลังเรียนอยู่ในระดับปริญญาตรีเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญว่าเป้าหมายในการที่เราจะเรียนครูเนี่ยเราเรียนเพื่ออะไร เราต้องมีใจรักจริงๆ ไม่ใช่เรียนเพื่อใครบางคนหรือว่าเรียนเพื่อต้องการจะได้ตามได้เงินตามวุฒิปริญญาตรีอย่างที่หลายๆคนและหลายๆกลุ่มชนเนี่ยเขาได้วางแผนไว้ในอนาคต อยากให้รู้ว่าในการที่เรียนครูเนี่ยหนึ่งเมื่อจบมาแล้วเนี่ยเราต้องทุ่มเท คำว่าแม่พิมพ์ของชาติคงจะเข้าใจเนาะ
ค่ะ
แม่พิมพ์ของชาตินี่คือ เปรียบเสมือนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยคำว่าแม่พิมพ์ไม่ใช่เจาะจงว่าเฉพาะเป็นครูผู้หญิงอย่างเดียว
ค่ะ
ครูที่เป็นผู้ชาย ครูจะเป็นเพศสามเพศสี่ ก็ถือว่าเป็นแม่พิมพ์ ถ้าเรามีจิตใจที่จะรักความเป็นครูเราต้องทุ่มเทจริงๆ และสิ่งสำคัญคือท่านต้องทุ่มเททั้งกายและใจ ไม่ใช่ทุ่มเทเฉพาะกาย หรือว่าทุ่มเทเฉพาะใจ มันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับในการจัดการศึกษา และสิ่งสำคัญนี่คือว่า ท่านต้องรักเด็กจริงๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเมื่อรักเด็กแล้วเนี่ยท่านต้องไปถึงตัวผู้ปกครอง ต้องถามปัญหา ว่าในสภาพสังคมนั้นเป็นอย่างไรที่บ้านเป็นอย่างไรโรงเรียนเป็นอย่างไร อย่าตัดสินที่ตัวเด็กเพียงผู้เดียว และผู้ปกครองก็ควรจะให้ความสำคัญด้วย ในฐานะที่ผมเป็นครูด้วยและผู้ปกครองด้วย ผมจะไม่ทิ้งครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะไม่ทิ้ง เด็กนักเรียน ถ้าเด็กนักเรียนอยู่กับเราเป็นยังไง ไปบ้านเราควรจะไปดูเขาด้วย และควรจะให้ผู้ปกครองเนี่ยมาให้ความสำคัญกับทางโรงเรียน และช่วยกันเหมือนว่าจับมือจูงไปด้วยกันนะอย่าปล่อยเป็นภาระของทางโรงเรียนเพียงผู้เดียวนะครับดังนั้นน้องๆที่จบมาปัจจุบันเนี่ยขอตั้งอย่างเดียวว่าอย่าหวังแค่เงินเดือน และอย่าเอาในส่วนของที่เขาเรียกว่าอะไร เอาประโยชน์ส่วนตนซะมากกว่า
ค่ะ
โดยไม่ได้ถึงไม่ได้เล็งเล็งถึงส่วนรวม นะครับเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยมาทำงานแล้วเนี่ยมีอาชีพ อื่นเข้ามาด้วย โดยไม่มีจิตใจที่จะฝักใฝ่เรื่องของการทุ่มเทเรื่องงานใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ให้กับอย่างอื่นซะมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยครูเนี่ยที่สำคัญคือเราต้องอดทน
อืม
เราต้องทุ่มเทจริงๆนะครับเรื่องจิตวิญญาณความเป็นครู
ก็วันนี้เราก็ได้ความรู้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับว่า Smart Teacher เป็นยังไงบ้างแล้วก็ดีผลมีผลดีผลเสียอย่างไรบ้างที่จะนำหลักการเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าการเป็นครูต่อไปในอนาคตแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณครูเอกลักษณ์จิตจำนงมากนะคะที่ได้ให้ความรู้แล้วก็ทัศนคติดีๆแลกเปลี่ยนกับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ จากที่เราได้ฟัง เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคุณครูนั้นมีทัศนคติอย่างไรบ้างเกี่ยวกับ Smart Teacher นะคะ ก็คือว่า Smart Teacher มันก็มีความสำคัญมากเกี่ยวกับยุคสมัยศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งเราจะต้องปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการต่างๆ ในเรื่องในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ แต่เราก็อย่าลืมว่าสิ่งต่างๆที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราได้อยู่กับคนนะคะ โดยเฉพาะเด็กประถมวัยนะคะ ก็ไม่ควรที่จะ มุ่งหรือว่าเน้นพัฒนาไปด้านเทคโนโลยีมากเกินไป ควรจะใส่หรือว่าสอดแทรกบางส่วนเท่านั้นนะคะ เราควรจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีในการพูดคุยกับเด็กนะคะ เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่ดี เพราะว่าพัฒนาการที่ดีต้องเริ่มต้นที่ประถมวัยนะคะ ดังนั้นการที่เราจะเป็นคุณครูประถมวัยที่ดี เราก็ควรจะคลุกคลีกับเด็ก หรือว่าปลูกฝังค่านิยมดีๆกับเด็ก หรือว่าให้ความสัมพันธ์ระหว่างการสื่อสารสองคนขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือแท็บเล็ตนะคะ ก็ต้องขอฝากไว้นะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในระดับปฐมวัยก็คือพัฒนาการที่ดีค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ